วันนี้ Amazing ASEAN ขอนำเสนอเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาที่กำลังคิดการใหญ่ หลังเปิดเผยว่าต้องการนำกุนขแมร์ผลักดันเข้าสู่การยอมรับของคณะกรรมการโอลิมปิกสากล แน่นอนว่าข่าวนี้สร้างความยินดีให้กับชาวกัมพูชาเป็นจำนวนมาก พร้อมแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ทั้งยังคอมเมนต์ว่าคนไทยไม่รู้จริง เป็นชาติที่โกหกเก่ง กุนขแมร์คือต้นฉบับอย่างแท้จริง โดยทางด้านสหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติ และคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติกัมพูชากำลังหาการสนับสนุนจาก 75 ประเทศ ซึ่งตอนนี้ต้องการอีกเพียง 25 ประเทศ จะรับประกันว่ากีฬากุนขแมร์ที่เป็นส่วนสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมของกัมพูชา จะได้รับการยอมรับและรับรองอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากล นายวัฒน์จำเริญ เลขาธิการสหพันธ์กุนขแมร์กล่าวว่าแม้กีฬามวยไทยจะได้รับการยอมรับจากโอลิมปิกสากล แต่เชื่อว่าการโต้เถียงกันเกี่ยวกับต้นกำเนิดของกีฬาทั้งสอง จะเป็นการกระตุ้นให้ประเทศต่างๆหันมาสนใจประเด็นนี้มากขึ้น ว่ามีต้นกำเนิดในกัมพูชา ซึ่งปัจจุบันมีชาติใหม่มากกว่า 20 ประเทศ ได้ก่อตั้งสหพันธ์กุนขแมร์แล้ว ซึ่งกุนขแมร์ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกเมื่อปีที่แล้ว ประธานสหพันธ์กุนขแมร์กล่าวว่า แม้จะมีแรงกดดันจากสหพันธ์มวยไทยนานาชาติอิปมา แต่นั่นไม่เป็นปัญหาในการดึงดูดสมาชิกให้ครบ 75 ประเทศ เพื่อให้ได้การยอมรับจากโอลิมปิกสากล โดยสมาชิกใหม่ที่สนับสนุนเราส่วนใหญ่ ได้ทำการศึกษา และได้ข้อสรุปว่ากุนขแมร์มีมาก่อนมวยไทย นั่นคือเหตุผลที่พวกเขามาหาเรา จากความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้ สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวกัมพูชาได้เป็นอย่างดี ซึ่งในเพจพนมเปญโพสต์ เราไปดูคอมเมนต์ว่าพวกเขามีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร คนแรกบอกว่าศิลปะป้องกันตัวของกัมพูชาอายุหลายพันปี ดีใจมากที่เราสามารถรักษาไว้ได้ แม้ว่าประเทศของเราจะถูกบุกรุกจากประเทศเพื่อนบ้านหลายสิบปี มีคอมเมนต์ตอบกลับโดยคนไทยว่าหลายพันปีจริงหรอ แต่เป็นท่าสยามหลายร้อยปี เป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสอีก ศิลปะเขมรปกป้องเอกราชได้ดีจริงๆ เจ้าของคอมเมนต์คนเขมรตอบกลับทันที ว่าขนาดลาวยังบอกว่าสยามเป็นโจร สงสารไทยกลายเป็นประเทศที่โดดเดี่ยว เพราะการกระทำของมันเอง ชาวกัมพูชาคนต่อมาคอมเมนต์ว่ากุนขแมร์มีจริงไม่ใช่ของปลอม เรามาถูกทางและประเทศส่วนใหญ่สนับสนุนเราตอนนี้ ถัดมาบอกว่าหลักฐานของศิลปการป้องกันตัวดังกล่าว พบเห็นได้ที่นครวัดจำนวนมาก ซึ่งถูกแกะสลักบนหิน ไม่ใช่บนคอนกรีตปูนซีเมนต์แบบบางประเทศ นอกเหนือจากการซ่อมแซมในปัจจุบันเท่านั้น และอาณาจักรเขมรก็มีอยู่ก่อนประเทศไทย แล้วหลักฐานของมวยไทยคืออะไร กฎของกีฬามาจากไหน ภาพวิดีโอเก่ามีให้เห็นหรือไม่ หรือมีแค่หนังสือวารสารที่เขียนบนกระดาษด้วยหมึกธรรมดา ส่วนคนไทยบางท่านให้ความเห็นว่าแค่ภาพแกะสลักภาพเดียวสามารถจินตนาการออกมาเป็นตำรา ท่าทางได้เป็นหลักสูตรพันท่าขนาดนั้นเลยหรอ จินตนาการล้ำลึกจริงๆ อีกประเด็นที่เป็นกระแสร้อนแรงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เกี่ยวกับประธานมวยลาวออกโรงปกป้องกุนขแมร์ พร้อมหนุนจัดกีฬาชนิดนี้ในซีเกมส์ 2023 ทั้งยังเตรียมส่งนักกีฬาเข้าร่วมเพื่อคว้าชัยในรายการนี้ด้วย ก่อนหน้านี้เรานำเสนอความเห็นของชาวลาวส่วนหนึ่ง ว่าไม่เห็นด้วยกับการที่บิ๊กมวยลาวประกาศออกมาเช่นนี้ วันนี้ไปดูคอมเมนต์ชาวกัมพูชาว่าคิดอย่างไร โดยมีการกล่าวถึงคนไทยและคนลาวดังนี้ ชาวกัมพูชาคนแรกให้ความคิดเห็นว่าลาวพูดออกมาแบบนี้ไทยแทบกระอักเลือด ขอบคุณประเทศลาวที่รู้ว่าอะไรจริง อะไรปลอม คนต่อมาบอกว่าอย่ามัวเสียเวลาเถียงกับไทยเลย โลกมีมากกว่า100ชาติ คนรู้จักกุนขแมร์หลายสิบประเทศแล้ว ทำไมต้องยุ่งกับประเทศที่ทุจริต ถัดมาบอกว่าอีกไม่นานคนจะให้ความสนใจกัมพูชามากขึ้น ผมเชื่อว่ายูเนสโกจะจำศิลปะป้องกันตัวของกัมพูชาได้มากกว่าไทย ชาวแคนโบเดียบอกต่ออีกว่า ชาติอื่นรับรู้ความจริงหมดแล้ว แต่ประเทศไทยยังไม่ยอมรับความจริง ต้องการแค่สิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง คนต่อมาเล่าถึงประสบการณ์ว่า แต่ก่อนเคยทำงานกับคนไทยและลาว คนลาวชอบเรามากกว่าคนไทยอีก พวกเขาบอกว่าคนกัมพูชาซื่อสัตย์และไม่เคยแทงข้างหลัง ท่านต่อมากล่าวว่าขอบคุณเพื่อนบ้านลาว ลาวและพม่าเป็นชาติน่าเคารพที่สุด ถัดมามีการยืนยันว่าคนลาวพูดเรื่องจริง ฉันจะเลิกไปประเทศไทย ไปเที่ยวสปป.ลาวกันดีกว่า ลาวเป็นดินแดนที่น่าอยู่กว่าประเทศไทย แค่ไม่มีทะเลเท่านั้น อีกคนเชื่อว่ายิ่งมีการพูดถึงกุนขแมร์มากเท่าไหร่ โลกก็ยิ่งรู้จักศิลปะป้องกันตัวเขมรมากขึ้นเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมากล่าวขอบคุณประเทศลาวที่พูดความจริง และไม่สนับสนุนการหลอกลวง อีกคนยืนยันว่าไม่เคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับมวยไทย รู้จักแต่กุนขแมร์ของกัมพูชา อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคนลาวพูดตรงความจริงเสมอ เหมือนวัดเขมรที่อยู่ในประเทศของเขา ในปัจจุบันชื่อวัดภูตั้งอยู่ที่แขวงจำปาสัก เขายอมรับว่ามันเป็นวัดของกัมพูชาที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยก่อน ถัดมาบอกว่าประเทศไทยคือกัมพูชา 100% ขอบคุณประเทศลาว ส่วนท่านนี้มีการยกตัวอย่างประเทศเพื่อนบ้านของกัมพูชา เช่นลาว พม่า เวียดนาม พวกเขาทั้งหมดเข้าร่วมกุนขแมร์ ประเทศไทยแย่มากที่มีการไปขู่แบนกีฬามวย แต่ชาติอื่นเขากลับไม่กลัว อีกหนึ่งคนถึงขั้นคอมเมนต์ว่าขอกราบคนลาวทีเถอะ คนต่อมาอ่านเม้นคนไทยแล้วขำหนักมาก สุดท้ายบอกว่าถ้ามองในแง่ของศิลปการป้องกันตัว เราชนะไทยไปกว่าครึ่ง ปิดท้ายกับคอมเมนต์คนไทยกับคำถามที่ว่า ตอนไทยเริ่มนำมวยไทยสู่สายตาชาวโลก เขมรกับลาวทำอะไรกันอยู่ รอดังแล้วถึงเคลมหรอ สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ 2023 ซึ่งกัมพูชารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ ทางด้านนายกรัฐมนตรีสมเด็จฮุนเซน มีการเปิดเผยในพิธีมอบวุฒิบัตรและอนุปริญญาแก่นักศึกษาช่วงเช้าวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยกล่าวเกี่ยวกับซีเกมครั้งที่ 32 เราขอความร่วมมือให้ชาวกัมพูชาเตรียมพร้อมเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน โดยเฉพาะทั่วเมืองหลวงและทุกหัวเมืองใหญ่ ในช่วงเวลาก่อนเริ่มงานประมาณ 2 เดือนกว่า เราต้องพยายามรักษาความปลอดภัยสำหรับนักกีฬาจากประเทศต่างๆ รวมถึงเหล่ากองเชียร์ที่กำลังจะมาดูทั้งกีฬาและเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังต้องการอาสาสมัครช่วยงานในซีเกมส์ 2023 จำนวน 7-8,000 คน ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์อีกด้วย ถือว่าเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันมากนัก กับการประกาศหาอาสาสมัครเพื่อช่วยงานซีเกม เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวที่เราเห็นจากการจัดแข่งขันกีฬาครั้งนี้ เพราะยังมีการเปิดรับขอบริจาคเงินจำนวนมาก ตั้งเป้าไว้ถึง 33 ล้านบาท แม้ตอนนี้จะมียอดเข้ามาแค่ 190,000 บาทก็ตาม ทำให้เกิดกระแสชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียล เพราะแสดงถึงการวางแผนและความไม่พร้อมของเจ้าภาพกัมพูชา ในการจัดหาเม็ดเงินเพื่อดำเนินงานดังกล่าว รวมถึงประกาศขอความช่วยเหลือจากภาคประชาชน และมีการเผยออกมาก่อนหน้านี้ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนกำชับอย่างชัดเจนกับทุกฝ่าย ให้ร่วมมือกันเป็นเจ้าภาพที่ดีในกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 โดยไม่เอาเปรียบชาติอื่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเดินทาง ที่พัก อาหาร พร้อมเน้นย้ำการจัดแข่งขันอย่างโปร่งใส ไร้กลโกง เราต้องประพฤติตนอย่างมีศักดิ์ศรีและให้เกียรติ สร้างความทรงจำที่ดีให้กับทุกชาติ โดยเป้าหมายของเราคือการจบท็อป 4 ในตารางเหรียญรางวัล แต่ก็ต้องประสบความสำเร็จอย่างยุติธรรม ไร้ข้อกังขาในทุกเรื่อง โดยการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคมนี้ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ